หากทุกสัญญาณที่เธอส่งมาให้กับฉัน มีความหมายข้างในที่ซ่อนอยู่ว่าเธอคิดเหมือนกัน โปรดเอ่ยมันออกมา อย่าปล่อยให้ค้างคา พยานคือดาวบนฟ้า ว่าฉันรักเธอ ยินดีต้อนรับ Sunday Music ด้วยนะฮะ Oh, yeah. มองแววตาของเธอมากันหลายที ดูอาการที่มีก็ห่วงหากัน อาจเพราะคำว่าเพื่อนเท่านั้น ที่ขวางกันระหว่างเรา ในบางครั้ง ไม่อยากคิดไปเองจากทุกอาการที่เธอส่งมา แค่เพียงอยากรู้ความจริงว่าเธอคิดต่อกันแบบไหน และที่ข้างในหัวใจมีใครอยู่แล้วหรือไม่ อาจดูจากแววตา ไม่กล้าจะคิดไป ว่าแค่มีในหัวใจตรงกัน หากทุกสัญญาณที่เธอส่งมาให้กับฉัน มีความหมายข้างในที่ซ่อนอยู่ว่าเธอคิดเหมือนกัน โปรดเอ่ยมันออกมา อย่าปล่อยให้ค้างคา พยานคือดาวบนฟ้า ว่าฉันรักเธอ ความในใจทั้งสองเราต่างก็มี คงจะดีถ้ามีโอกาสพูดมัน แต่เพราะคำว่าเพื่อนเท่านั้น ที่ขวางกันระหว่างเรา ในบางครั้ง ไม่อยากคิดไปเองจากทุกอาการที่เธอส่งมา แค่เพียงอยากรู้ความจริงว่าเธอคิดต่อกันแบบไหน และที่ข้างในหัวใจมีใครอยู่แล้วหรือไม่ อาจดูจากแววตา ไม่กล้าจะคิดไป ว่าแค่มีในหัวใจตรงกัน หากทุกสัญญาณที่เธอส่งมาให้กับฉัน มีความหมายข้างในที่ซ่อนอยู่ว่าเธอคิดเหมือนกัน โปรดเอ่ยมันออกมา อย่าปล่อยให้ค้างคา พยานคือดาวบนฟ้า ว่าฉันรักเธอ Yeah. โอเคร้องได้ช่วยกัน แค่เพียงอยากรู้ความจริงว่าเธอคิดต่อกันแบบไหน และที่ข้างในหัวใจมีใครอยู่แล้วหรือไม่ อ่านดูจากแววตา ไม่กล้าจะคิดไป ว่าแค่มีในหัวใจตรงกัน หากทุกสัญญาณที่เธอส่งมาให้กับฉัน มีความหมายข้างในที่ซ่อนอยู่ว่าเธอคิดเหมือนกัน โปรดเอ่ยมันออกมา อย่าปล่อยให้ค้างคาพยานคือดาวบนฟ้า ว่าฉันรักเธอ คำคำนี้ ให้ฉันมั่นใจสักที โอ้ หากทุกสัญญาณที่เธอส่งมาให้กับฉัน มีความหมายข้างในที่ซ่อนอยู่ว่าเธอคิดเหมือนกัน โปรดเอ่ยมันออกมา อย่าปล่อยให้ค้างคา พยานคือดาวบนฟ้า ว่าฉันรักเธอ Oh, baby.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีวง cover นะครับ สวัสดีครับ ชื่อวงอะไรครับ Sunday Music นะครับ
Sunday Music
เห็นดูอย่างในคลิป พี่คนนี้เป็นคนร้องนำ ชื่อพี่อะไรครับ
อ๋อครับ
วันนี้จะไม่โชว์เสียงให้พิธีฟังหน่อยเหรอครับ
นั่นสิไม่ยอมร้องเลย
เล่นไวโอลินอยู่
เล่นไวโอลินอยู่
ตอนนี้เป็นบ้านนักไวโอลินอยู่
ครับผม
มีหลายมาก รู้สึกไงบ้าง Sunday Music ที่ได้มาเอ่อร้อง featuring นะคะ เอ้ยไม่ใช่ร้องมาเล่นดนตรี featuring กับ Jetset'er
อืม
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้มาเล่นกับพี่ที่ตัวจริงเนอะ
ครับ โอ้
เคยเห็นแต่แบบในทีวีหรือว่า
ด้วยความ enjoy
ขอขอไม่ด้วย
ครับ
โอเคครับ ด้วยความ enjoy ครับผม
แล้วคลิปที่ที่ส่งเข้ามาเนี่ยมีอะไรที่พิเศษกว่าคนอื่นบ้างที่เราคิดว่าเฮ้ยมันคือวงเรานะอย่างงี้
เออ
ก็เหมือนกับว่าวงเราจะชอบแบบว่า คือส่วนใหญ่จะไม่เล่นตาม original อะค่ะ
อ่า
เออ original ไม่ดีเหรอครับ
original มันก็ดีแต่ว่าเหมือนกับว่าเราก็จะแบบมา cover แบบพยายาม
อ๋อมี
rearrange ให้มาเป็นแบบของ
สไตล์ตัวเองอะไรอย่างงี้
เรานะ แล้วก็เหมือนกับว่าทุกคนแบบอ่ะอยากใส่อะไรก็ใส่ไปละกันอะไรอย่างเงี้ย
เสื้อผ้าเหรอคะหรือว่าอะไร
อ๋อไม่ใช่แล้วค่ะ
ขนตาบอกไปขนตา
แต่ว่าทุกคนเรียนทางด้านดนตรีหมดเหรอครับ
เออ
จบด้านดนตรีที่ไหนครับ A B A C อ๋อ ถามพี่คีบ้างดีกว่าครับทำไมถึงเลือกวงนี้
ครับ คือเขามีความแตกต่าง
ครับ
จากคนอื่น
ครับ
ต้องให้พี่โอเป็นคนดู เพราะว่าพี่โอเป็น
จริงๆจริงๆต้องต้องบอกว่าเอ่อหลาย
เป็น
ๆ คลิป
กูรู
ที่หลายๆที่หลาย ๆ คลิปที่ cover เข้ามามี
ครับพี่
มีมีความน่าสนใจในตัวเอง
ครับ
เอ่อผมเห็นคลิปหนึ่งที่เขาถอดเสื้อเล่นอะ
อ๋อ
แล้วแบบ
ผู้ชายหรือผู้หญิงคะ
ผู้ชายผู้ชาย
แล้ว
เลือกเลย
อันนั้นอันนั้นเกือบเลือกแล้วก็ติดว่าคนอื่นดึงไว้ว่าพี่เอาดนตรีที่มัน
อ่า
ฟังเข้าใจนิดนึงคือของเขาจะแบบ abstract มาก อันนั้นก็เป็นไอเดียที่ดี แต่อย่างของ Sunday Music เนี่ยเขามีความเขาดูมีความเป็นทีมเวิร์กดี
อืม
เวลาเล่นเขาดูแบบเอ้ยดูมีความสุขอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเอออยากแจมกัน อีกอย่างหนึ่งปอเขาเล่นไวโอลินได้
อืม
เพลงเพลง original เรามีเสียงเครื่องสายอยู่ด้วย เลยคิดว่าถ้ามาเล่นแจมกันน่าจะ
มา match กัน
น่าจะสนุกดี
แล้ววันนี้เป็นไงบ้างครับ ได้แจมกับ Sunday Music ครับ
รู้สึกละมุนนะ
ดีดี
พอเวลาร้องแล้วแบบมีเครื่องสายสด
รู้สึกเหมือนกลับไปเป็นอายุ สิบสี่อีกครั้งเพราะว่าน้องๆเยาวชนนะมีความสดใส
เออ
พี่โออย่าใช้คำว่าเยาวชนเลยค่ะมาดูห่างไกลมาก
อ๋อมันดูอ๋อเหรอ
ถ้าผมเป็นพี่โอผมจะเปลี่ยนมือเบสในวง Jetset'er เลยนะครับ
เป็นคนนี้เลยอะ
น่าคิดน่าคิดเหมือนกันพี่หมูบ๊ายบายโชคดีนะ
ยิ้ม
ไม่ได้เป็นตัวขายของวงเรา
อ๋อเหรอ
โอ้โห
อ๋อ
เป็นจุดขาย
ตัวเล่นเลยตัวเล่นเลยเนี่ย
เอออ่าโอเค ตอนนี้เดี๋ยวก็คือซิงเกิลล่าสุดของพี่ๆก็คือเพลงสัญญาณ
สัญญาณครับ
ครับผมแล้วซิงเกิลใหม่เร็วๆนี้จะมีเมื่อไหร่ครับ
เอ่อก็ต้องมีเร็วๆนี้แน่นอนนะก็เป็นเป็นเป็น
ก็เร็วๆนี้
เออก็ต้องเร็วๆนี้
คือคือแต่เราอยากให้เพลงสัญญาณเนี่ยได้ทำหน้าที่ของมันก่อน ตอนนี้ก็ำลังวิ่งอยู่กำลังสวยงามเลย
อ่าก
ก็ปล่อย
ขึ้นขึ้นชาร์ต
กำลัง
ไปก่อน
ใช่กำลังพุ่งทะยานก็น่าจะมีเพลงเป็นเพลงพิเศษที่ผมเขียนให้กับเอ่อภรรยาของผม
อ๋อ
ในวันแต่งงานด้วย อันนี้ก็เป็นอาวุธลับอีกอันหนึ่ง
ครับ
อาจจะเอาไปเป็นเพลงยิงเพลงต่อไป
ครับ
ก็เป็นได้ครับผม
อ่า
โอเคงั้นเดี๋ยวอยากให้พี่ฝากเรื่อง fan meeting ที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกสักรอบหนึ่งค่ะ
ก็ fan meeting ของเราวันวันอาทิตย์นะฮะ
ครับผม
อาทิตย์คือวันที่เท่าไหร่นะพี่โอ
สิบสี่ครับ
สิบสี่นะครับหรือวันลืมคืน สิบสี่ นี้ก็เอ่อที่ฟอร์จูน
ครับ
รู้สึกว่าบัตรก็จะเต็มแล้วด้วยนะครับ
ครับผม
ก็ไม่เป็นไรนะ ใครที่ไม่ได้มาก็เอ่อไปยืนรอพวกเราได้เดี๋ยวออกมาร้องเล่นให้อีกสักเพลงหนึ่งก่อนก็ได้
ใครไปหน้างานก็
ไม่
ถ้าเกิดว่าไม่ทันจริงๆนะครับ
เออ
ยังไงใครที่มีบัตรแล้วซื้อบัตรแล้วก็มา enjoy กันได้วันนั้นสนุกแน่นอนมีเซอร์ไพรส์มากมาย
ก่อนจะฝากผลงานผมถามนิดนึงครับ
ครับ
เพลงของพี่นี่จะเกี่ยวกับจันทร์เกี่ยวกับฟ้าเกี่ยวกับดาวเยอะมากๆเลยมีเหตุผลไหม
คนแต่งคือพี่โอเลย
จริงๆแล้วเป็นเป็นเหมือนเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรครับ
จัดไป
บรรยากาศมันมันพาไปมากกว่า
ครับ อ่า
คือเราบางทีเราตัวช่วยเราไม่ได้มีแค่ประสบการณ์ในชีวิต
ครับ
อืม
เออบางทีเราต้องอาศัยฉากเราต้องมีฉากในในจินตนาการเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อย่างเพลงจูบยกตัวอย่างเพลงจูบเนี่ยก็คือเอ่อเขียนขึ้นมา
ฉากตอนนั้นเป็นยังไงพี่โอ
เออ
โอ้โห
ชักจูบเหรอใช่มาใกล้ๆพี่ดิ
ไม่ไม่ไม่
เรียกว่าต้องจิ้นนะ
เออจินก็คือก็คือภาพภาพภาพในฉากก็คือเหมือนเราขับรถไปเที่ยวกับกับแฟน
ครับ
แล้วก็ไปไปที่ริมทะเล
แฟนที่ยังเรียนไม่จบอะเหรอครับ
บรรยากาศ พบค่ำอ่าจะจะ
ตกลงจริงปะเนี่ย
อ่ะ
ก็อ่ะ
ผมกลับรถไม่ถูกเลยคราวนี้
ฉากตอนกลางคืนฉากตอนกลางคืนมันมันมันจะโรแมนติกกว่าไงมันบรรยากาศเย็น
ครับ
เออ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 
เย็นเงียบเงียบมีแค่เสียงคลื่นซัดสาดกับแสงดาวอะไรเงี้ย
อืม อืม
เออ
ดูทุกอย่างมันเป็นใจเหลือเกินก็ก็คิดอะไรไม่ออกก็จูบแล้วกัน
อื
เอ
อะไรประมาณนั้น
อนี่คือ
ม
ไม่พูดไม่พูดอะไรเลยอ่ะจูบเลยอย่างงี้
กิมมิคของ Jetset'er
ก็เอออะไรอย่างนั้นแหละ
จูบเลย มองตามองฟ้าจูบเลยเออ
อ่า
อ่ะโอเคณตอนนี้เดี๋ยวให้พี่ๆฝากผลงานหน่อยครับวิธีดาวน์โหลด
บรรยากาศเป็นใจ
ค่ะ
โอ้โหจริงๆต้อง
อุ้ยอ้าว
รหัสดาวน์ดาวน์โหลด
จริงๆต้องเรียกจริงๆต้องเรียกฝ่ายขายมานะฮะ
เรียกพี่หมูกลับมาได้ไหมเนี่ยพี่หมูพี่หมูเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
พี่หมูครับเชิญครับ
พี่
พี่หมู
เอ็ดดี้
หมูเป็นฝ่าย
พีเอสพี่
ด้วยเอ็ด
ขาย
พี่หมูพี
ดี้ด้วย
อ่ะ
เอสเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
มาเร็วมาขายของเร็วมาขายของ
ฝากฝากหน่อย
เออ
มาเร็ว
คือเรื่องของเรื่องพี่หมูเป็นเซลล์ประจำวงครับผม
อ๋อพี่หมูเป็นเซลล์เหรอครับ
มีตำแหน่ง
ไม่ได้เลยอ่ะเราต้องลุกขึ้นยืน
อ่ายืน
อ่าโอเ
บ้างแล้วเนี่ยสงสัย
ยืนดีกว่าพี่อ่ะ
ค
ยืนได้นะครับอ่า
อ่ะก็ฝากเพลงสัญญาณของเราก่อนแล้วกันก็เป็นเพลงซิงเกิลใหม่ของ Jetset'er นะครับซิงเกิล
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับกลับกลับเข้าตำแหน่งกลับเข้าตำแหน่ง ฝาก
ครับ
ที่สามในชุดที่สี่
ครับ
ยังไงถ้าชอบเพลงนี้ก็เข้าไปดู
อ่ะ
YouTube ก็ได้นะครับติดตามทางรายการ
ครับ
gmm Music ก็ได้
ครับ
ครับ
นะครับหรือจะยังไงครับพี่หมู
ดาวน์โหลดนะครับ ได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งห้าหกแล้วกดท่อครับ
อุ้ย
จุ๊บจุ๊บ
โอ้
นี
โห
นี่
่บอยแบนด์มาก
เจ๋งอ่ะ
เรียกมาเพื่อสิ่งนี้
ๆอ๋อ
ไม่งั้นไม่ครบ
มี
คือ
ทีม
ในเค
คือถ้ามีสองคนจะดูไม่เต็ม
เค Box นะครับมีท่า เคเค Box ไหมฮะ
เค เค Box เออต้องคิดทำไงดี
ใช่ใช่
มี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 
เค เค Box
เค
ให้มันอุลตร้าแมนนิดนึง
ไอ้ยากอ่ะ
เออ
เดี๋ยวขอไปคิดก่อน
อ่า
ครับครับ เค เค Box ก็มีเรียบร้อยแล้ว
ครับเค Box ก็ได้นะ
ใช่
อ่
ครับเออ
มีครับ
า
สามารถฟังได้ทุกเพลงของ Jetset'er
อินสตากงอินสตาแกรมของพี่
อ่ะยังไง
ครับของผมนะครับก็หมูเจ็ตครับ
ๆครับ
ก็โอเจ็ตครับ
อ่า
ทีเจ็ตและเอ็ดดี้เจ็ตนะครับเจ็ตเติม
ครับ
S ครับ J E T S ครับ
เออ
ครับผมมาโอเควันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะฮะ
คล่องแคล่ว
ใช่
ครับผม
มาร้อง cover มีเพลงดังเยอะแยะมากมาย
ครับ
ถูกต้อง
เราฟังก็ร้องตามกัน
อืม
อืม
ครับ
ใช่แล้วก็
ขอให้มีเพลงดังๆอีกเยอะๆแล้วกันนะ
ขอบคุณ
ครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณ
ครับผม
ให้ผมเอาแต่เพลงไปใช้งานจ้างนะครับ
มากครับ
นี่
โอเค
ครับผม
ยินดียินดียินดี
โอเคขอบคุณมากครับพี่ๆ
ครับผม
ขอบคุณ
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 ค่ะ
ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณคร
ครับขอบคุณครับขอบัคุณ
ครับขอบคุณ
บ
วันนี้
ครับ
Sunday Music ด้วยนะ
ใช่แล
ขอบคุณซันเดย์
ครับขอบคุณ
้ว
ด้วยสุดยอด
มากๆเลย
ขอบคุณค่ะ
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยช่องทางรับชมที่หลากหลาย ทางกล่อง จี เอ็ม เอ็ม แซด ที่ช่อง ห้าสิบเอ็ด หรือรับชมผ่านทางสัญญาณดาวเทียมระบบ สี่ แบนด์ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู แบนด์ที่ ดี ที วี ช่อง หกสิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์ สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gmmmusic ดอท คอม สแลช live หรือสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน โดย search คำว่า จี เอ็ม เอ็ม แซด ทั้งในระบบ iOS และ Android gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี